สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวแม่ขรีทุกคนครับ ณวันนี้นะครับวันอาทิตย์ที่หนึ่งธันวาคมตอนนี้บรรยากาศในเทศบาลตำบลแม่ขรีเจ้าหน้าที่เทศบาลทุกคนกำลังช่วยกันแพ็ค ถุงยังชีพนะครับเพื่อที่จะ แจกจ่ายกับพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลตำบลแม่ขรีนะครับที่ได้รับผลกระทบอุทกภัย ดังนั้นในวันนี้จึงมีการรวมแรงรวมใจกันไล่ฝ่ายมาครับ พ่อแม่พี่น้องลองดูบรรยากาศนะครับ มีทั้ง เจ้าที่เทศบาลนะมีทั้ง ชาวบ้านนะครับรวมทั้งซ่อท่อที่เข้ามาช่วยกันนะครับ โดยเฉพาะ ท่านประธานสภาท่านอภิรักษ์ทัพธนานะครับ ซึ่ง ก็ได้มาช่วยในการค้นยกในการบรรจุ ถุงยังชีพให้กับพ่อแม่พี่น้องนะครับ บรรยากาศณตอนนี้ก็คือ รายแล้วครับยังเหลือข้าวสารบางส่วนกับน้ำอีกบางส่วนที่จะ บรรจุให้เสร็จและคิดว่าวันนี้คงบรรจุเสร็จครับแล้วก็จะประกาศให้พ่อแม่พี่น้องทราบว่าเราจะไปแจกจ่ายวันไหนอย่างไรนะครับ ดังนั้นกับบรรยากาศตรงนี้ก็ให้เห็นโดยโดยตัวกันนะครับว่าเราต่างรวมมือ รวมใจกันในการ แพ็คถุงยังชีพนะครับ พ่อแม่พี่น้อง ซึ่งใน ในถุงยังชีพที่เราแพ็คไปเนี่ยประกอบไปด้วยสิ่งของดังต่อไปนี้ครับ ข้าวหอมมะลิชัดม่วงนะครับห้ากิโลกรัมหนึ่งถุงนะครับน้ำมันพืชมรกตนะครับ หนึ่งขวดนะครับจำนวนหนึ่งลิตรนะครับ ปลากระป๋องสิบกระป๋องนะครับ ปลากระป๋องกุมปุยสิบกระป๋องครับอันนี้ท่านท่อท่อไมตรี จันทราโชตินะครับได้มาช่วยแพ็คอยู่ครับ แล้วก็บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับสิบซองแล้วก็น้ำดื่มสิบซองขวดนะครับนี่คือสิ่งของที่ในถุงยังชีพที่เราจะไปแจกจ่ายกับพ่อแม่พี่น้องนะครับ เดี๋ยวพ่อแม่พี่น้องตามผมไปที่ การบรรจุกระสอบทรายนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาวแม่ขรีครับตอนนี้ผมมาอีกจุดนึงนะครับ เมื่อกี้ก็ไปดูการบรรจุ ถุงยังชีพที่จะแจกจ่ายกับพ่อแม่พี่น้องตอนนี้ก็เป็นการบรรจุกระสอบทรายนะครับซึ่งเตรียมไว้ป้องกันน้ำท่วมนะครับโดยจะเอาไปกันแต่ช่องน้ำจะไหลเข้ามาในเมืองนะครับตรง ปั๊มแต่ทางไม่ตรงโน้นนะครับปั๊มบางจากนะครับไปจนถึง โรงเรียนอนุบาลทางข้าวตรงนั้นนะครับเพราะว่าที่ผ่านมาน้ำท่วมแม่ขรีนักนี่คือน้ำมันล้นไหลบ่ามาจากข้างนอกนะครับถึงมาจากทางเหนือ ข้างบนพอเต็มปุ๊บมันจะหล่นเข้ามาทางนั้นมันไม่สามารถจะไล่ออกไปตามลำล่างขึ้นมาท่านที่เรากำหนดไปได้ดังนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้น้ำตรงนั้นมันไหลเข้ามาในเมืองนะครับวันนี้เราจึงนัดกันมาบรรจุกระสอบทรายโดยพ่อแม่พี่น้องประชาชน เทศบาลในเขตเทศบาลตำบลแม่ขรีร่วมทางสทแล้วก็ อดีตผู้สมัครสท ชุมชนนะครับและก็น้องๆที่มีจิตอาสาซึ่งตอนนี้อยู่กับผมสองคนนะครับเดี๋ยวให้คุยคนละนิดว่า วันนี้ที่เรามาทำตรงนี้มันมัน ต้องรวมมือรวมด้วยช่วยกันเพื่อป้องกันเมืองของเราไว้ได้ถึงจะนำไปสู่การที่เศรษฐกิจเราจะไม่ได้สูญเสียนะครับเมื่อน้ำไม่ท่วมมันก็จะทำให้เกิดภาวะที่มันเราปลอดภัยจากอุทกภัยได้ น้องโกปีนะครับเดี๋ยวเชิญคุยสักนิดว่าวันนี้ ที่เรามาช่วยกันทำตรงนี้ มันอะไรอย่างไรแจ้งข่าวให้ชาวบ้านทราบครับ
ครับกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวเทศบาลตำบลแม่ขรีทุกท่านนะครับ ผมโกปีนะครับประธานชุมชนตลาดแม่ขรีนะครับ วันนี้ทางเทศบาลขอความร่วมมือนะครับให้พวกเราในชุมชนและก็ชาวบ้านทั่วไปถึงมีจิตอาสานะครับมาช่วยกันใส่กระสอบทรายเพื่อบรรจุไว้สำรองไว้เพื่อเอ่อเตรียมการไป เอ่อ เพื่อว่าข้างหน้าในอีกในที่วันข้างหน้าวันที่หนึ่งถึงวันที่สี่ใช่ไหมครับจะมี เอ่อพายุลูกไม้เข้ามาอีกครั้งหนึ่งซึ่งเราก็ต้องเตรียมการไว้ก่อน นะครับแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าครั้งที่ผ่านมา เมื่อว่าเมื่อวานซืนนี่ครับนะ เราก็เตรียมการในเบื้องต้นแล้วนะครับแต่ว่าเราไม่คิดว่าเหตุการณ์มันดีสูงกว่านั้นอีกนิดนึงแต่ถ้าว่าเราถ้าว่าเราไม่ตัดสินใจ อ่าพังถึงถนนที่สร้างชลประทานไปในตลาดในที่เรากระทบแน่นอนนะครับแต่วันนั้นด้วยการตัดสินใจของผู้บริหารและตัดสินใจได้ทันท่วงทีแต่ว่าอาจจะมีพี่น้องชาวบ้านบางครอบครัวอาจจะมีผลกระทบบ้างนะครับแต่ว่าการตัดสินใจในครั้งนี้ก็ได้ทันเหตุการณ์นะครับ ก็ขอขอบคุณทางเทศบาลนะครับที่ตัดสินใจให้ทำงานในพวกเราได้ รวดเร็วยิ่งขึ้นนะครับขอบคุณครับ
ครับนั่นก็คือน้องโกปีนะครับประธานชุมชนตลาดแม่ขรีนะครับอีกขาหนึ่งครับถึงอยู่ริมห้วยแล้วก็เห็นบรรยากาศของน้ำ น้องชัยพลครับเชิญนิดนึงครับ
ผม ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ท่านนาอุทิศดรอุทิศนะครับผมประธานชุมชนทุ่งไทรห้ามครับก็เป็นจิตอาสา ช่วยเหลือนะครับมาได้กระสอบทรายให้กับชุมชนและก็ชาวบ้านตำบลแม่ขรีทุกทุกท่านนะครับ น้ำที่เข้าไปท่วมเมื่อวานซืนนะครับผมอาจจะไม่ได้เข้าไปช่วยเต็มที่นะครับเพราะว่าข้าผม ไม่ค่อยดีแต่ใด แต่ผมพยายามช่วยตามที่ผมช่วยได้ให้เต็มที่ที่สุดนะครับขอผมเป็นจิตอาสาที่จะช่วยเหลือก้าวมาช่วยเหลือพี่น้องชาวชุมชนจริงๆก็พยายามเต็มที่ครับที่จะช่วยทุกวิธีทางให้ชุมชนและก็หมู่บ้านแม่ขรีเราปลอดภัยจากน้ำท่วมครั้งนี้ให้ได้ครับ
ฐานอดีตปลัดวัชรินทร์ตองปีนะครับเดี๋ยวขอบพ่อแม่พี่น้องประชาชนสักนิดว่าเทศบาลเตรียมการในการป้องกันครั้งนี้มีปัญหามั้งอะไรอย่างไรนะครับสักหนึ่งถึงสองนาทีนะครับ
อืม
ครับ อ่า เรียนอ่าพ่อแม่พี่น้อง เขตเทศบาลแม่ขรีทุกทางครับ ก็เทศบาลได้อ่าเตรียมการได้ดีพอสมควร อ่าที่ว่าในการช่วยเหลือ อ่าชาวบ้านครั้งนี้ครับ แต่คนวันนั้นคือเพื่อที่ช่วงเช้ามันตกมาสามสี่ชั่วโมงนะเออแต่ว่าน้ำระบายไม่ทันตรงนั้นครับ ผมในฐานะที่ตอนนี้เป็นประธานกรรมการชุมชนตรงใจครับก็ได้ เข้าไป ดูแลแต่ว่า สักระยะหนึ่งน้ำก็ระบายไปเร็วนะระบายไปเร็วครับแต่ว่าเพื่อไม่ให้ประมาท เราก็ต้องป้องกัน ป้องกันเขียนนุ่นไส้ในที่โลกนะ แถวกลางบ้าน ตรงนั้นแหละดรจามอะไรต่างๆนั่นนะถ้าว่ามีชอบใส่ได้ได้อุดตรงนั้นไว้เพื่อว่ามันน้ำมันขึ้นมาเวลาน้ำไหลลัก แรงจริงๆเพราะว่าปีออกห้าปีนั้นก็มันจะเข้ามาทางนั้นนะครับครับขอบคุณมากครับ
<laughs>